ว้าวไม่ว่าจะมองมุมไหนก็สวยไปหมดเลย จะมาพูดอยู่ทำไมเข้ามาทักเลยไหมล่ะจะบ้าหรือไงหาเรื่องตายชัด
ผู้หญิงสองคนนี้ดูมีออร่ามาก แต่ก็น่าเสียดายที่พวกเธอเป็นแค่คนธรรมดา ฉันรู้สึกว่ามีออร่าไหลเวียนอยู่แถวนี้ มันเป็นกลิ่นอายของความชั่วร้าย ไม่คิดเลยว่าจะได้มาเจอในยุคนี้ ทั้งที่มันควรจะหายสาบสูญไปหมดแล้ว ในสมัยก่อนนั้น ผู้บ่มเพาะจำเป็นต้องใช้พลังวิญญาณจากโลกและสวรรค์เพื่อฝึกฝนให้ตัวเองได้แข็งแกร่งขึ้น มันเป็นยุคทองของพวกเขา แต่หลังจากนั้นไม่นานยุคสมัยก็เปลี่ยนไป เทคโนโลยีก็ได้เข้ามาแทน เหล่าผู้บ่มเพาะก็เริ่มหายไปตามกาลเวลา จนถึงปัจจุบันนี้ เจ้าหมอนี่ อ๋อโจรวิ่งราวหรอกเหรอเนี่ย
หยุดนะ เอากระเป๋าฉันขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ พี่คะ เดี๋ยวทางนี้ปล่อยฉันเอง แต่ว่า ไม่เป็นไรค่ะ ทำตามแผนเลย ระวังตัวด้วยนะ นักสืบเหรอคะ ค่ะ ใช่ค่ะ กลุ่มเคปรากฏตัวแล้วค่ะ ตอนนี้เขาได้แว่น วี อาร์ ของเราไปแล้วค่ะ
มีทั้งโจรมีทั้งนักสืบแล้วก็วางแผนกันไว้ ถึงจะไม่เข้าใจแต่ก็น่าสนใจ
เราส่งตำแหน่งไปแล้ว อีกเดี๋ยวพวกเขาคงจะมา ไปสู่
ๆเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเจ๊ เธอเป็นสาวธรรมดาเองหรอกเหรอเนี่ย โทษทีนะเธอใส่หาเรื่องเองนี่หว่า นักสืบการใช้ผู้หญิงเป็นเหยื่อล่อนะดูถูกกลุ่มเคพวกเรามากเกินไปไหม
<coughs> เอ้ย เจ็บคอ เป็นโควิดหรือเปล่าวะเนี่ย
ฮะใคร
ก็แค่คนหลงทางนะ ผู้บ่มเพาะ
ไอ้หมอนี่มันมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะทำไมฉันไม่ทันได้สังเกตเลย เฮ้คนหลงทางอย่างนั้นเหรอเอางี้เดี๋ยวพี่จะพากลับบ้านเก่า
บ้านเก่าเลยเหรอ
ก็เออสิวะเฮ้ย ย่า อ๋อ มันหายไปไหนแล้วฮะฮะ
ฉันอยู่นี่ ดูเหมือนว่านายจะต้องตัดแว่นหน่อยนะเพื่อน
โอ้ยปากดีนะนะแก
The pace when I'm running, I always take what I want and I always give it one hundred.
เฮ้ย
Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing.
อ้อ
I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up!
ฮะ
It's time to look at the enemy.
เอ้ยน้อยแกเป็นใครกันแน่
ก็บอกไปแล้วไง ฉันก็แค่คนหลงทาง
ไอ้บ้าเนี่ยต้องเป็นนักสืบจ้างมาแน่นอนเอาไงดีระดับสูงกว่าเรา ไม่มีทางเลือกเอาวะมีแค่วิธีนี้เท่านั้นโปรดรับของกำนัลจากผมด้วยครับแล้วก็ยกโทษให้ผมที่ทำล่วงเกินไปด้วยครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวเลยนะครับ
เดี๋ยว <laughs> ฉันยังสนุกไม่พอเลย
อะไรนะ
นักสืบมาเร็วกว่าที่คิดอีกฮะ น่าแปลกใจมาก มันก็แค่แว่น วี อาร์ ทำไมต้องแย่งกันขนาดนั้นด้วยนะ ช่างเถอะถึงจะไม่รู้อะไร แต่ขอยืมไปเล่นสักพักก่อนแล้วกันนะ
เออใช่ครับ มันเป็นความผิดพลาดของผมเองครับ
เฮ้ย
เออคุณลุงหวังคะ หนูต้องขอโทษด้วย ที่ทำให้คุณลุงผิดหวังค่ะ
ไม่เป็นไร ขอแค่หนูปลอดภัยก็พอแล้ว
แต่ว่า อันที่จริงแล้ว คนที่ได้แว่น วี อาร์ นั่นไป ไม่ใช่คนกลุ่มเคค่ะ แต่เป็นผู้ชายอีกคนนึงค่ะ
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look.